แต่ต้องเผาเมื่อวานนะเองแปะเข้าหัว
ใช่ใช่ XM8 เข้าหัวอย่างเดียวแล้วดึง
ลุงสวัสดีปีใหม่
เอาลุงไม่กะจะขึ้นมาบนหลังคาเนี่ย
ลุงครับลุงครับเติมเฟซให้ผมหน่อยครับลุง
ครับ อะไรนะ เอา <laughs> เฮ้ย
ให้ผมหน่อย
เดี๋ยวมันถอยไม่ได้
ได้จังหวะพอดีเลย
<laughs> โหแล้วลุงกันเลย <laughs> เฮ้ยมันยังไงอ่ะมันถอยหลังไม่ได้เลยมันเด้งอยู่เงี้ย ลุงยังไม่ชินกับเมาส์ใช่ครับลุงยังไม่ชินกับเมาส์ฮะ
ลุงเป็นไร
<laughs> แล้วดูดิเฮ้ยแล้วดู ไอ้ป๊อปอายมันยิง <laughs> ยิงไอ้วอหน่อยยิงไอ้วอหน่อย แล้วดูบังคับไม่ได้แล้วมันดึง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 บักอยู่เงี้ย แอดมานะ <laughs> เด็กเวล
เป็นไรลุงเป็นไร
ใครยิงไอ้วอให้ลุงหน่อยดิ นี่แหละ <laughs> พอดีลุงจะกระโดดไปนะครับแล้วพอดีหลานมันมาแกล้งลุงครับมันพอดีมันกั้นไอ้วอพอดีนะครับลุงนะ <laughs> ดูดิแล้ว
ใครทำอะไรลุง
ดึง <laughs> แล้วยังดึงไม่หลุดไม่หยุดเลยนะ โหแทบตายหลานเอ้ยไปลุย ลุงเดี๋ยวลุงไปแก้ที่หลังมาขอจริงจังกับเกมหน่อย ลุงนอนมาแล้วลุงล้มมาหลายตาแล้วมา
ลุง แค่ไม่ต้องไปบวกหรอกลุง
เฮ้ยลุงล้มมาตาลุงล้มมาหลายตาแล้ว เอาลุงจะโดดเข้าบ้านเอาแต่ทำไมไม่เข้าบ้าน เฮ้ย
ลุงครับ
ติด เฮ้ยลุงติด <laughs> ทำไมลุงติดล่ะ
หมีใหญ่จิ๊บเลย
เฮ้ยทำไมลุงติดเรา โหชุดหมีมันไม่ดีอย่างนี้นี่เอง
เอ้ยลุงมาไล่ล่าผมลุง
ลุงกำลังวิ่งไปหา <laughs> ลุงกำลังวิ่งไปหา ลุงโอ้ยเตะบอลไหมครับเตะครับเตะครับเย็นนี้เดี๋ยวลุงเตะนะครับผมนะ เดี๋ยวลุง <laughs> ไม่ทันแล้วหลานเอ้ย มันอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านอะใช่ปะ
บ้านไหนบ้านไหนลุงไม่พร้อม ลงไปแล้วครับผัวปอ เฮ้ยเดี๋ยว เอา มันมาจากไหน ลุงก็รู้ไม่ได้ดูหลังเลยอย่าทำหนูอย่าทำหนู โหเต้นสายด้วยอยาก stream แน่เลยอยาก stream แน่เลยใครเนี่ย
เนี่ย
อยาก stream แน่เลยใครเนี่ยไม่ยิงซ้ำด้วย
พูดกับผมเยอะใช่ไหม
ลุงล่วงแล้วหลานเอ้ย ลุง SPG โหดเกินครับ
ดัก
ดัก stream ลุงแน่เลย มายืนเต้นทำไมชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมพูด
เฮ้ยไอหลานเลยพี่